สองร้อยสิบล้านยูโรค่ะ ต้องเป็นของเรา ถูกแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปไหนดีเลยค่ะ คุณผู้ชม ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่ะอันนี้แกสวัสดีแล้วค่ะลูก สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เนื่องจากว่ามี นางไม่อยากอยู่แล้วอ่ะไปวิดีโอนี้ค่ะก็เกี่ยวข้องกับเจ้าหนี้เลยค่ะ เมืองไทยมีลอตเตอรี่ฝรั่งเศสและยุโรปนะคะ ก็มีนี้เลยค่ะ EuroMillions หรือว่า EuroMillions นั่นแหละค่ะ ก็มีหลายประเทศในยุโรปนะคะ ที่เข้าร่วมเล่นเจ้าหนี้นะคะ รวมถึงฝรั่งเศสด้วยค่ะ รางวัลของมันนะคะ ล่อตาล่อใจมาก ก็เริ่มจาก สิบเจ็ด ล้านยูโรค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีใครถูกรางวัลเนี่ยนะคะ รางวัลมันก็จะทบไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงสูงสุด สองร้อยสิบ ล้านยูโรค่ะ อ้าว <laughs> มีคนมาดึงมาแล้ว วิธีการเล่นนะคะ ง่ายมาก เวลาเล่นนะคะ ก็เริ่มจากแค่ สองจุดห้า ยูโรค่ะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ เก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็เวลาเล่นเนี่ยจะมี สอง วิธีเล่นก็คือไปที่เล่นที่ร้านทาบานะคะ ก็คือร้านขายบุหรี่ร้านขายลอตเตอรี่โดยตรง ร้านขายเกมอะไรพวกนี้นะคะ โดยตรงเลย หรือสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอฟ ดี จี ย่อมาจาก Française des Jeux อ่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อย่าได้เสียเวลา เพราะว่าวันอังคารวันพรุ่งนี้นะคะ รางวัลมาที่สูงสุดแล้วค่ะ สองร้อยสิบ ล้านยูโรค่ะ ต้องเป็นของเรา ซึ่งคิดเป็นเงินไทยนะคะ ก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านบาทค่ะ หืม ถูกแล้วไม่รู้จะเอาเงินไปไหนดีเลยค่ะ คุณผู้ชม แต่ก่อนที่จะถูกค่ะ มาดูกันก่อนว่ามันซื้อยังไงค่ะ คือง่ายมากแค่ขูดขูดยื่นยื่นแล้วก็จะได้ใบตั๋วออกมานะคะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะ มาแบบที่ไปเล่นที่ร้านก่อนค่ะ เวลาไปเล่นที่ร้านนะคะ ก็มันจะมีใบนี้นะคะ นี่เลย ให้ไปหยิบมาค่ะ อ่ะ มาเล่นกันค่ะ
ในใบที่เล่นนะคะ จะมีตารางอยู่ ห้า ช่องด้วยกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โดยแต่ละช่องแต่ละตารางเนี่ย มันจะเรียกว่าคลี ซึ่งในหนึ่งช่องนะคะ เวลาเราเล่นเนี่ย เราก็จะต้องจ่าย สองจุดห้า ยูโรค่ะ ถ้าเล่น สอง ช่องนะคะ ก็ต้องจ่าย ห้า ยูโรค่ะ สาม ช่องก็ เจ็ดจุดห้า ยูโรค่ะ มาในกรณีที่เราเล่น หนึ่ง ช่องนะคะ ใน หนึ่ง ช่องนี้เนี่ย เราก็จะต้องเลือกตัวเลข หนึ่ง ถึง ห้าสิบ เนี่ย ห้า ตัวด้วยกันนะคะ เลือกอะไรก็ได้ อ่ะ สมมุตินะคะ เลือกตัวเลขนี้ นี่อีกตัวหนึ่ง สามละ ตัวที่สี่ และตัวที่ห้า โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะต้องเลือกดาวค่ะ étoile แปลว่าดาวนะคะ ดาวเด่นนะคะ ต้องเลือกสองตัวค่ะ ก็คือเลขหนึ่งถึงสิบสองค่ะ จะเลขอะไรก็ได้นะคะ ก็ให้กากบาทลงไปเลยค่ะ นี่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก่อนที่จะยื่นให้คนขายเนี่ย เราก็จะต้องมาเลือกว่าเราจะซื้อของวันอังคารหรือวันศุกร์ และเราก็สามารถเลือกได้อีกนะคะ ว่าเราจะเล่นเลขชุดเดิมเนี่ย สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ หรือห้าอาทิตย์นะคะ สูงสุดก็คือห้าอาทิตย์ค่ะ และมันยังมีลูกเล่นอีกอันนึงนะคะ เป็น option ของการเล่นนะคะ โดยถ้าเราซื้อเพิ่มอีกหนึ่งยูโรเนี่ยนะคะ อย่างเช่นนี่ค่ะ ถ้าซื้อ option บวกหนึ่งยูโรนะคะ ถึงแม้ว่าหนึ่งในห้าตัวเนี่ยไม่ได้เลย แต่ว่าได้ดาวหนึ่งดวง คุณก็จะได้ สองจุดสี่ ยูโรค่ะ กรณีที่สองค่ะ สมมุติว่าเออไอ้เลขห้าตัวเนี่ยไม่ถูกเลย แต่ถูกตรงที่ดาวสองตัวนะคะ เมื่อซื้อ option บวกหนึ่งยูโรเนี่ย คุณก็จะได้ สิบเอ็ดจุดสาม ยูโรค่ะ พอซื้อตรงบวกหนึ่งยูโรเนี่ยค่ะ โอกาสที่จะถูกอ่ะมันก็มีมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ มันก็มี option น่าสนใจอีกนะคะ ก็คือจ่ายเพิ่มเล่นเพิ่ม โอกาสถูกก็เพิ่มขึ้น อย่างเช่นนี่ค่ะ มันจะมี option ว่าเราจะเลือกดาวได้มากกว่าสองตัวนะคะ ก็คือเลือกได้มากที่สุด สิบสอง ตัว และเลือกไอ้เจ้าเลขห้าตัวเนี่ยค่ะ หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ย อาจจะเลือกเพิ่มขึ้นเป็น เป็น หก ตัว เจ็ด ตัว แปด ตัว เก้า ตัว สิบ ตัวค่ะ แต่เราก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ อ่า สมมุตินี่ค่ะ ถ้าจะเลือก สาม ดาวนะคะ เลือก เลือกจาก สอง ดาวเป็น สาม ดาวนะคะ และเลือกเลข หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ย ห้าตัวเนี่ย เราก็จะต้องจ่าย เจ็ดจุดห้า ยูโรค่ะ แต่ถ้าสูงสุดเลยเนี่ย เลือก สิบสอง ดาวนะคะ ก็เลยจ่ายไปเลยค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ยูโรค่ะ และถ้าเพิ่มโอกาสขึ้นมาอีกหน่อยนึง เลือกเป็น หก หลักนะคะ ก็จ่ายไปค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ ยูโรค่ะ อืม
Ce soir, P C trois cent quinze quatre-vingt-seize soixante-dix, bulletin.
ในฝรั่งเศสมันจะมีรางวัล My Million ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ จะมีคนฝรั่งเศสหนึ่งคนได้รางวัล หนึ่ง ล้านยูโรค่ะ เวลาที่เราซื้อลอตโต้ฝรั่งเศสแต่ละครั้งเนี่ย เราจะมีเลข รันอย่างเงี้ยค่ะ เลขนี้ค่ะ เนี่ยแหละเลขรันเนี่ยแหละค่ะ คนที่ได้เลขรันตัวนี้นะคะ ก็จะได้ หนึ่ง ล้านยูโรไปเลยค่ะ ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่เรามีสิทธิ์ที่จะได้ หนึ่ง ล้านยูโรค่ะ ไม่ว่าเราจะซื้อแค่ชุดเดียวก็ตามนะคะ และถ้าสมมติว่าเราซื้อ ห้า ชุดในห้างกรีนเนี่ย เราก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะ เหมือนกับหวยรัฐบาลเราแหละค่ะ ซื้อมากก็มีสิทธิ์มากขึ้น คนที่ได้ หนึ่ง ล้านยูโรเนี่ย ไม่จำเป็นว่าไอ้เจ้าเลข ห้า ตัวเนี่ยต้องถูก ไม่จำเป็นว่าต้องมีดาวนะคะ แค่มีเลขตรงกันกับที่เขารันออกมานะคะ ก็จะได้ หนึ่ง ล้านยูโรไปเลยค่ะ มาดูวิธีการออกหวยของฝรั่งเศสบ้างนะคะ ก็จะไม่เหมือนที่ไทยค่ะ คือที่ไทยจะมีสาวๆสวยๆ หรือว่าเจ้าหน้าที่นะคะ มาเป็นคนกดคนออก แต่ที่นี่คือใช้ระบบ automatic ทั้งหมดค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างใสค่ะ มองเห็น ก็จะหมุนลูกบอลนะคะ ออกมาทั้งหมด ห้า ลูกด้วยกันนะคะ ก็คือ ห้า เลขที่เราเลือกไปนะคะ หนึ่งถึงห้าสิบ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาออกเลขดาวเด่นค่ะ เลขดาวนะคะ ก็เป็นเลขที่เราเลือกนะคะ หนึ่งถึงสิบสอง ค่ะ เลขดาวที่ออกรอบนี้นั่นคือ สิบสอง และ เจ็ด ค่ะ อีแม่ผิดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะบอกเลยค่ะว่ามีใครในยุโรปนะคะ ถูกรางวัลหรือเปล่า งวดนี้ค่ะ ไม่มีใครได้ไปค่ะ ทีนี้นะคะ รางวัลจาก สองร้อยหก ล้านยูโร จะเพิ่มเป็น สองร้อยสิบ ล้านยูโรค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะรันเลขรหัสสำหรับคนฝรั่งเศสนะคะ ที่จะได้รับ หนึ่ง ล้านยูโรค่ะ แล้วเขาก็จะบอกเลยค่ะว่าคนที่ถูกเนี่ยอยู่บริเวณไหนของฝรั่งเศสค่ะ
อะไรคะลูก นี่สวัสดีเร็ว Bonjour ลอตเตอรี่เมืองไทยนะคะ อาจจะมีเล่นแค่สองเดือน เอ้ยไม่ใช่ อาจจะมีเล่นสองครั้งในหนึ่งเดือนคือวันที่หนึ่งวันที่สิบหกนะคะ แต่ว่าสำหรับ EuroMillions เนี่ยนะคะ EuroMillions เนี่ยเล่นไปเลยค่ะทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละสองวันค่ะ นั่นก็คือวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ การพนันในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็มีรัฐบาลเป็นประกันค่ะ แทงม้า แทงบอลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถทำผ่านเว็บไซต์หรือว่าทำที่ร้านได้ และไม่ได้มีแค่ EuroMillions อย่างเดียวนะคะ มีให้เล่นอีกหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็มีทั้งเล่นแบบขูดนะคะ ที่เคยทำวิดีโอเอาไว้ ซึ่งไอ้แบบขูดเนี่ยจะเล่นกี่ครั้งก็ได้จะเล่นเท่าไหร่ก็ได้ตามงบประมาณของตัวเองเลยค่ะ แต่ก็ขอเตือนไว้นะคะว่าอันนะ แต่ก็เล่นกันแต่เบาๆ พอดีพอดีหยอกดวงกระจุกกระจิบทีหนึ่งหนึ่งยูโรสองยูโรห้ายูโรอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็อย่าเล่นบ่อยค่ะ เพราะว่าไอ้ยอดเล็กๆเนี่ยพอมันสะสมแล้วเนี่ยมันก็เยอะอยู่ โอเคค่ะ เป็นไงคะ นี่แหละเป็นวิธีการเล่นหวยของยุโรปและหวยของฝรั่งเศสนะคะ เลิศนะคะก็เล่นกันแต่พอดีพอดีนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการลงทุนก็ควรศึกษาดีๆ เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงอย่าให้ถึงขั้นเล่นและมีปัญหาครอบครัว โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอจบไปก่อนนะคะ อีแม่ก็จะต้องไปเล่นเหมือนกันค่ะ แต่สำหรับของอีแม่แล้วนะคะ ก็คือเล่นบนแอปพลิเคชันค่ะ ไม่ได้ไปที่ร้านอะไรใด ๆนะคะ ขอให้มีโชคกันทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ À bientôt.